ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน เอ่อคลิปนี้นะครับกลับมา มาสาเนี่ยนะ มาคำเนี่ย ครับ ไปธุระอยู่นะครับ ลาวพัฒนาเด้อ การได้บอกพี่น้องไว้ว่าสิลงไห้ก็ต้องลงแล้วนะเนาะแต่ว่าผมไปธุระเพิ่งกลับมาเด้อลาวพัฒนานะครับ ยี่สิบหก สี่ หกเจ็ด สูตรหนึ่งมันสิได้ สี่กับเก้าเด้อตัวเด่นนะครับ เด่นสี่กับเก้านะ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดอ่ะไม่ที่เด่นอยู่ประมาณนี้ผมใส่สามสูตรนะครับ สามสูตรเน้นบนเด้อ จัดไปนะครับ หกสอง หกสาม หก สี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ คือ จริงๆมันมันต้องจับเป็นเป็นเก้าหาง นะครับแต่ว่ามันมันจะเยอะไปนะครับ ผมจับเอาหกหางก็พอ ถ้าเอาแปดใส่อีกมันก็จะเป็นเก้าหางนู่นแหละนะมันมันมันหลายตัวโพด อ่า เก้ากับสี่รู้สึกว่านะครับ สี่มันกับสี่เดือนอยู่พอสมควรนะ สี่นี่ก็ได้ สี่ เอ่อเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม โอเคมีอีกตัวหนึ่ง นะครับ ผมจะบจับเอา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 เจ็ดเอ้ยบจับเอาแปดเด้อ ผมขอเอาตัวนี้ เป็นเลขเก้าตัวนะครับอยากให้ซื้อทุกตัว นะ เพราะว่า หากเกิด <coughs> ผมตัดตัวใดตัวหนึ่งออกย่าน ย่าน พี่น้องเสียใจสี่มันส้นกันอยู่สองสูตรนะครับสี่ชนกันอยู่สองสูตร เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าที่เน้นอีดีมันกะเน้นไปที่ แถวที่เลขสี่ กับเลขหก นะครับ เป็นเลขเก้าหางเน้นบนนะครับเน้นบนเด้อ การลดลงมาให้มันเหลือหกหาง นะครับกลับตัวด้วยนะผม สูตรผมยังไม่ได้ปักหลัก นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด เย็นนี้นะลาวพัฒนามันเดินต่อเดี๋ยวผมจี แยกบนแยกล่างให้แล้วก็เป็นจับแบบสามตัวให้นะครับดูหลังจากที่มันเข้ามาสองงวดแล้วมันก็หลุดไปนะงวดว่าหัน นะ ถ้าเกิด หัวแรกนี่เข้ากะเดี๋ยวผมจะ คำนวณแบบ อันนั้นให้ดีๆนะครับ ลาวพัฒนานี่ บ่เบิ้ลโดนแล้วนะครับ ไม่เบิ้ลนานแล้วนะก็กลัวมันจะเบิ้ลเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเบิ้ลไม่ใช่เบิ้ลตัวใดก็บ่รู้คือกันให้ระวังไว้แน่เด้อเรียกเบิ้ลนะครับลาวพัฒนา แต่กะนี่ละเน้นหกเน้นสี่นะไอตัวรองเจ็ด นะครับ คิดว่าบนาพลาดดอก เอา สามหางเน้นเข้าไปอีก นะครับสำหรับผู้ทุนน้อย เอาสามหางนะครับ มาไม่มาไม่รู้ เออแปดสอง ห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์สี่ห้าสี่สี่สาม เก้าสี่เออสี่นี่ สี่นี่เดินดีอยู่นะสี่สี่ไหลอยู่นะครับ สี่นี่ไหลดีอยู่ ก็แล้วแต่พี่น้องที่ไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะไปตรง เลขฝันเลขอะไรลงตรงกับเลขอาจารย์ท่านไหนก็ว่ากันไปนะครับโอเคเล่าสั้นๆนะเราพัฒนาลงให้สั้นๆเอาไว้ลุ้นนะครับสองทุ่มครึ่ง รู้เรื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าคำนวณเลขล่างตัวเลขล่างยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ อ่ารัฐบาลนะสองตัวล่างรัฐบาลนะคลิปนี้เอาเล่ามาลงให้ นะครับ ก็เดี๋ยวมื้อแลงก็จังรุ่นกันนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ